EP 3 พี่น้อง เฮือแล่นสวนกันหว่างหนึ่งนี่บ่ได้ถ่ายเบิ่ง นั่งเรือข้าม หยังเกาะ นครพนมพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮา น้องโตโน่อยู่ไสวะ ทีมงาน 11 คน น้องโตโน่อยู่ทางหลังพุ้นแหละค่ะแม่ หลังสาวสุย หลังอันสาวเดือนบ่ คือบ่เห็นเหรอ นั่งเฮือบักโดนๆ ในที่สุดก็ฮอดแล้วพี่น้อง ตัวสูงๆ นั่นแหละคุณนาว เออ วางเต็นท์นะบ่ นี่วางเต็นท์นี่ ฮอดแล้วฝั่งไทย โอ้ย ดีใจเด้
บ่ทัน
ขึ้นมาแล้วจ้าพี่น้อง
สลิงอยู่ดอกนะ เอาขึ้นมาแล้ว รับบัตรคัดกรองเดินไปเลย
ทีมงานของเรานะคะ 11 คนพี่น้อง
รับเสร็จแล้ว เตรียมไว้คนละ 100 บาท ซื้อตั๋วเรือนะจ๊ะ ระวัง ระวังเรือ ระวังเรือครับ เรือลูก เออ เอามา
ซื้อปี้เรือไว้ ขามาก็บ่ได้ซื้อเพิ่นว่า ปี้ละ 100
ลงเฮือเลยเนาะ
เออ ขามาก็ลงเรือเลย เฮาก็ลงทางพุ้นเลย ขามาก็ได้ ทางลงอยู่ทางพุ้นครับ หาแว่นกับหมวก ทีมงานเฮาค่ะ ปานนั้นนึกว่าสิถอดแขนยาว <laughs> รู้สึกว่าสะบั้นตายบ่
ติดกับขอบเนาะ มันลง
รู้สึกว่าสะบั้นตายบ่ เงิน 250 ค่ะ อุ้ย กับข้าวกับน้ำพี่น้อง เป็ดพะโล้ค่ะ ตัวละ 250 นะคะ โอ้ย หมวกงามอีหลี หมวกงามอีหลี หอมเด้ หอมกับข้าวเด้ <laughs> ใครเดี๋ยวจกมานำสองสามคำ หนูน่ะอยู่ทางท้ายหมู่ เพราะต้องเบิ่งคนก่อนว่าครบหรือบ่ อาดำครั้งที่เท่าใดคุณอามานี่ ครั้งแรกบ่
ครั้งแรก
ครั้งแรกของอาดัม หนูมาครั้งที่เท่าใดบ่รู้ ครั้งที่ 3 ที่ 4 นี่แหละ บัดเฮาลงมา เฮาก็ลงเรือในนี่เลยนี่ ข้ามนี่เลยค่ะ ทางลงทางข้ามอยู่ฝั่งนี้
เอาคนไทยมาลงทางนี้เด้อ ได้บัตรได้
ยังแต่นางเดือนกับผัวจักอยู่หว่างใด
ทางซ้ายมือเนี่ยครับ คุณลุงครับ ลงทางซ้ายมือของท่าน
แต่แม่นเขาอยู่ทางใดสองคนน่ะ
เดินตรงมา
อีเดือนกับผัวนั่นแหละ
แล้วไปทางซ้ายมือ เฉพาะพี่
เดือนกับผัวนั่นแหละ จักมันอยู่ทางใด
ครับผม มีสะพานลง มีบันไดลง ครับ ให้มาลงทางนี้ คนลาวจะให้ลงทางขวามือ
มาจะหาซื้อของ
ครับผม ครับ รับบาทรับ
เข้าไปกราบขอพรซะก่อน
มาลงคนละหม่องแค่นั้น
กะละแมนี่ ขีดละ 25
ขวามือของเจ้าของ
กะละแมร้าน นี่ นี่ กะละแมแบบห่อใบตองนี่
คนไทยมาลงทางนี้
บ่ เขาเฮ็ดเป็นถุงละ 100 ถุงละ 100 นี่ เครื่องประดับนี่
บัตรเลยเพื่อคนละ 100
เพิ่งข้ามมาหมด 40 บาทแล้วค่ะ <laughs> เพิ่งข้ามมาเบิด 40 บาทแล้ว <laughs> โอ้ย สวยอ่ะ บ่ปานใด ทางหน้าเพิ่นสิงามกว่าจ้ะ นี่มะขามนี่ เอ๊ะ เข้ามาฮอดลานพระธาตุแล้วพี่น้อง คุณนาวเข้าฮอดไสแล้วเนาะ น้าซื้อดอกไม้เลยบ่
อยู่ในบ่มีบ่
น่าจะ จะเข้าไปซื้ออยู่ในก็ได้ ทางหลังนี่บ่ทันมาแม่นบ่ ใส ซื้ออันแนวหนีบผมล่ะคุณนาว อ้าว คือยังบ่มาอยู่ ไปนะคะ หิวข้าวได้นี่ อุ้ย หลวงพี่ ดีหลวงพี่หน่อยค่ะ อุ้ย หาสิไปกินข้าวก่อนพี่น้อง จึงย่างเข้าลานพระธาตุ <laughs> หิวข้าวเลยตอนนี้นะ 9 โมงนี่บ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ ป๊าด พี่น้อง มาแล้วจ้า ฮอดแล้วบ่อนเก่าบ่อนเคยที่เราเคยถ่ายรูป เฮ้ย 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 ถ่ายรูปให้ซันแน่ หิวข้าวเด้พี่น้องเอ้ย 9 โมง ดีได้จกมาสองสามคำกับอาสะแดกเนาะ อยู่โลด เดี๋ยวหาซื้อหยังกินก่อน แต่คุณอาสิพากินร้านใด หากินข้าวก่อน อันนี้คือซูชิเหรอ เขาเฮ็ดให้บ่ ใส่วะ เห็นอยู่บ่ เข้ามากินข้าวก่อนพี่น้อง ได้อยู่นะกินเฮา สั่งอะไร ของก่อนพี่น้องเนาะ จั่งหาเดินต่อเฮา อาสะแดกจะเพิ่นกินหยังดอก
ของเจ้าสั่งเผอ
บ่ได้สั่ง เพิ่นได้สั่ง
น้องกินเผอ เออ เที่ยวกินเผอ มาทั้งทีต้องเอาแนวมันดังๆ หน่อย
ก๋วยเตี๋ยวฝั่งไทย กับหมากแตงปิ้ง เอากินกับข้าวเหนียวคุณเอา
มาในตัวเอียงนี่นะ ปีกไก่
หมู หมู
อ๋อ หมูบ่ ออกไปต่อกันนะ ออกไปเลย ออกไปการโลก
ตัวนี้บ่หลายหน่อย ถ้วยเดียวเท่านี้บ่
อันนี้บ่ได้สั่ง ถ้าเพิ่นหั่น
เขาบอกถ้วยน้อยแถมถ้วย
พอแล้วบ่บัดนี้
ยังอีกถ้วยหนึ่ง มีขาว
ใส่แม่งเบิด
โอเคครับ
ครบบ่
ครบ
โอ้
ใครอยู่มัน อย่าปาก อย่าปาก
<laughs> จกกระโปรง เอาตัวใหม่ซั่น เอาสอง
เอามา
ไปให้ลุงหนึ่ง
เอาบ่วงมาหน่อยนะ
คุณอาบ่วงค่ะ
ไป ตำรวจ
นี่บ่วงคุณอา
มันยังเรื่อง
มัน ครั้งแรกของอาดัม พี่น้องคะมาพี่ก็ยังกินตำแตงอยู่ โอ๊ย
หนึ่งเต่าได้แล้วนะ
คือมีแต่อันมันๆแต่บ่ กินข้าวฮองท้อง จะไปต่อพี่น้องเอ้ย ออกมาจากกินข้าวแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิเข้าลานพระธาตุเนาะจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิ เดินซื้อของหากินข้าวหากินหยังแล้วบัดนี้ ซื้อของอยู่ของกินของใช้แล้วก็เดินทางกลับแค่นั้นเอง มาเที่ยวงานก็สมใจอยู่นะ ป๊าด ถาดใหญ่ค่ะ มื้อนี้คุณอาจ่ายเต็มที่ <laughs> อาดามหาอยู่ไสบ่ อาดามอยู่ไสยังบ่ได้ออกมาบ่ ครบแล้วทีมงานเรา เดี๋ยวสิเข้าลานพระธาตุก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะสิออกมาคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อาจสิได้ทัวร์เลาะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ